รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวเปิดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนจังหวัดลพบุรีและยุติธรรมพบประชาชนครั้งที่ สี่สิบเก้า ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น สี่ อาคารรัตนเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กล่าวเปิดงาน มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน จังหวัดลพบุรี และยุติธรรมพบประชาชนครั้งที่ สี่สิบเก้า ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนางสุจิตราแก้วไกร รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กล่าวรายงาน มีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีร่วมเปิดงาน และมีนายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ผู้บริหารและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงาน การจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนจังหวัดลพบุรีในครั้งนี้ เป็นการดำเนินการตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ได้ประกาศให้ปีนี้เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือน ประกอบกับนโยบายรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ได้ให้ความสำคัญในการช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาหนี้กยศ หนี้บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคล หนี้เช่าซื้อรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ และการปรับปรุงขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม เพื่อเอื้อให้เกิดการแก้ไขปัญหาหนี้สินในมิติการช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชน มากำหนดเป็นแนวดำเนินการของกระทรวงยุติธรรม โดยมีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลหนี้สินภาคครัวเรือนของประชาชน ภายหลังศาลมีคำพิพากษาให้มีการบูรณาการงานร่วมกัน กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการมอบเงินเยียวยาแก่ผู้เสียหาย ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม การมอบป้ายศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน การแสดงนิทรรศการเผยแพร่ภารกิจและบริการต่างๆของหน่วยงานในกระทรวงยุติธรรม การเสวนาและการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกรมบังคับคดี รวมทั้งการจัดกระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน ระหว่างเจ้าหนี้ลูกหนี้ โดยได้รับความร่วมมือนะครับจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา บริษัท Leasing Finance ต่างๆ และสถาบันการเงินต่างๆ เชิญลูกหนี้เข้าร่วมงานทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ ราย โดยเน้นถึงความปลอดภัยตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ตอนนี้มีปัญหาอะไรมั่งจ๊ะที่ว่า